นี่นะครับ นี่ AION Y Plus นี่เป็นสเปครถเขานะครับ หน้าตาหล่อเหลานะครับหน้าตาหล่อเหลาทีเดียว สวยงามนะครับสวยงามโอ้ข้างหลังกว้างกว้างนะครับ ข้างหลังนี้เรียกว่ากว้างเลยดีกว่า ลองนั่งดูว่าเป็นไง โอ้ นะครับเลขรูมเหลือเป็นคืบนะครับ เหลือเป็นคืบ กว้างมากอ่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ เลขรูมเหลือเป็นคืบนะครับกว้างมาก โอ้โห หน้าจอเป็นแบบนี้ ว้าว น่าจะเป็นกระจกนะครับ นี่เป็นตัวทัชนะครับ
อธิบายให้ฟัง
จอใหญ่มากสองจอ กว้างมากนะครับ ถ้าใครชอบ นั่งสบายๆผมว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์ นี่นี่คือพวงมาลัย พวงมาลัย ประตูก็เป็นอย่างนี้นะครับ หนักแน่นดีหนักแน่นดี ตอนนี้เขาติดแอร์ด้วยติดเครื่องไว้ด้วย นี่ติดเครื่องแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย หน้าจอ ที่วางแก้วที่วางแก้ว พวงมาลัย เราลองปิดประตูกันดู อืม ใช้ได้นะครับ ไฟตรงนี้มี นี่ โอเค เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ เกียร์อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไฟ เราเล่นกันยังไงนะครับเล่นไม่เป็น จอนี้ก็ ประมาณสองคืบ ใหญ่ทีเดียว นี่คือติดเครื่องไว้นะครับเปิดแอร์ เย็นฉ่ำเลยในรถ ด้านหลังนะครับก็คือพับได้นะ พับได้หกสิบสี่สิบนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็ ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่
ตอนนี้มันลดราคามาเมื่อกี้เองนะครับ
ไฟท้ายสวยงามนะครับ
ใช่ครับ เหลือเก้าแสนเก้าครับ ราคาเปิดเมื่อวาน
เป็นรถแนวอ่าผมว่าเป็น เฮ้ยเป็นยังไงนะแฮชแบ็ก ดูดีดูดี
อ่าก็สรุปนะครับอ่า AION Y Plus เนี่ยนะครับ ก็ ลดราคาลงมา หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็คือขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถนะครับวิ่งได้ไกล สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่งาน Motor Expo นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย